สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอย ทั้ง 4 ฮานอยนะคะ ของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 65 เนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP ตัวเด่น 9 ทั้ง 4 ฮานอยเลยนะคะ เพื่อนๆรูด 9 รูด 6 แถมท้ายด้วย 7 ด้วยตัวหนึ่งเด้อ 73 9763 นี่มันเข้าพิเศษปกติแล้วก็ VIP เลขตัวเดียวกันเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฉพาะกิจนี่ 9 กับ 8 2 กับ 1 นะคะ หรือเพื่อนๆจะซื้อเอาหัวมันก็ได้ด้วย 9889 8228 2112 2992 1881 แบบนี้ก็ได้นะ เพราะหัวมันนี่แหละตัวดีชอบเข้า 3 ตัวก็ให้มาหน่อยหนึ่งเนาะ250 285 850 260 นะคะ พิเศษ เด่น 9 กับ 7 3 กับ 6 นะคะ เพื่อนๆก็รูด 9 เลยเนาะ 7 ก็ 70 72 74 77 78 79 3 ก็ 30 31 33 35 36 37 38 39 6 ก็ 60 รูด 6 มาเลยเนาะแต่วันนี้เราเน้นให้รูด 6 กับ 9 นะคะ 3 ตัวก็ 618 274 638 385 นะ พิเศษ ปกติกับ VIP ก็เลขตัวเดียวกันนะคะ 6973 เนาะ ถ้าไม่ซื้อตัวลูกก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้ให้ก็ได้เนาะ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อหัวมันเลย 6996 9779 3663 เพื่อนก็จับเอาแบบนี้ก็ได้เนอะมันง่ายดี 3 ตัวก็ 646 467 793 เนาะ VIP ก็เหมือนกัน 6397 เพื่อนๆก็จับหัวมันรวบใส่กันเลยก็ได้ 6336 6996 6776 อย่างนี้ก็ได้นะคะ 9339 9779 3 ตัวก็ 973 736 130 497 ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อฮานอยของเราไม่หลุดทุกวันนะเข้าทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยเนาะ ก็ขอให้โชคดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเข้าบนเข้าล่างวันละ 7-8 ขาก็สบายละ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ รูด 9 รูด 6 เนาะหรือจะจับเอาหัวมันซื้อเลย 9637 เนี่ยซื้อหมุนเอาเลข 4 ตัวนะคะ จับหมุนเอาได้ง่ายๆเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ